แสงสีเสียงอันน่าตื่นตาตื่นใจพิธีเปิดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์โดยมีจองกุ๊กแห่งวง BTS ร่วมโชว์ขณะที่เอกวาดอร์เอาชนะเจ้าภาพกาตาร์ไปได้ สองประตูต่อศูนย์คว้าแต้มนัดเปิดสนามศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เปิดฉากขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการโดยมีการจัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามอัลบายสเตเดียมความจุ หกหมื่น ที่นั่งในเมืองอันคอร์ของประเทศกาตาร์สำหรับพิธีเปิด World Cup สองพันยี่สิบสอง นอกจากแสงสีเสียงอันน่าตื่นตาตื่นใจจากชาติเจ้าภาพแล้วยังได้จอนจองกุ๊กน้องเล็กของวง BTS บอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้มาร่วมสร้างสีสันด้วยการร้องเพลงซาวด์แทร็กประกอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อย่าง Dreamer ร่วมกับฟาฮัด อัลคูไบซี นักร้องและโปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวกาตาร์เช่นเดียวกับจินิแดด คาโดนา ดาวิโด และไอชาที่ร่วมกันขับขานบทเพลงประจำการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้ทั้งนี้พิธีเปิดดังกล่าวเป็นสัญญาณชัดเจนอย่างเป็นทางการว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้ระเบิดศึกฟาดแข่งกันอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมซึ่งเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายในนัดชิงชนะเลิศโดยหลังจากพิธีเปิดมีคู่เปิดสนามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม เอ ระหว่างกาตาร์เจ้าภาพอันดับ ห้าสิบ ของโลกพบกับเอกวาดอร์อันดับ สี่สิบสี่ ของโลกซึ่งผลปรากฏว่าเอกวาดอร์ชนะกาตาร์เจ้าภาพ สอง ประตูต่อศูนย์ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีที่เจ้าภาพเวิลด์คัพเป็นฝ่ายแพ้ในนัดเปิดสนามหลังจากเจ้าภาพ สี่ สมัยก่อนหน้าต่างไร้พ่ายทั้งหมดชัยชนะในเกมนี้ทำให้เอกวาดอร์เก็บ สาม แต้มแรกของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ส่วนกาตาร์ยังไม่มีคะแนนส่วนโปรแกรมวันนี้อังกฤษพบอิหร่านเวลา สองทุ่มตามเวลาในประเทศไทยดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเราค่ะเฉลิมชัยกำชับกรมชลประทานเริ่มจัดสรรน้ำในฤดูแล้งปี หกห้าทับหกหก เฝ้าระวังจุดเสี่ยงขาดแคลนน้ำขณะพร้อมรับมือฝนใต้อย่างต่อเนื่องนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าขณะนี้ได้เข้าสู่ฤดูแล้งของพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางแล้วซึ่งได้กำชับกรมชลประทานวางแผนจัดสรรน้ำในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำโดยจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นอันดับแรกเพื่อรักษาระบบนิเวศการเกษตรและอุตสาหกรรมพร้อมวางแผนเครื่องจักรเครื่องมือกว่า ห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง หน่วยเฝ้าระวังจุดเสี่ยงขาดแคลนน้ำและที่สำคัญได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำและแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้เกษตรกรและประชาชนได้รับรู้รับทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีน้ำเพียงพอไปตลอดช่วงฤดูแล้งนี้ตาม สิบ มาตรการรองรับฤดูแล้งปี หกห้าทับหกหก ที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.เห็นชอบค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะคะกรมชลประทานก็กำชับพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังอุทกภัย สิบหก จังหวัดภาคใต้จะมีทั้งหมด เก้าสิบ จุดค่ะจัดเครื่องมือเครื่องจักรเข้าประจำพื้นที่เสี่ยง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หน่วยเพื่อจะสามารถเข้าแก้ไขสถานการณ์น้ำได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อนำข้อมูลมาวางแผนบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ควบคู่ไปกับการเก็บกักตลอดจนดำเนินการตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนปี หกห้า ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.กำหนดอย่างเคร่งครัดเพื่อจะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเองก็เตือนภาคตะวันออกและภาคใต้เจอฝนตกหนักบางแห่งค่ะช่วงนี้ส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเจอฝนตกฟ้าคะนองกรุงเทพวันนี้มีฝนร้อยละสี่สิบกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างที่คาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่อ่าวไทยช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้จะเจอฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะก็จะส่งผลให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งค่ะขอให้ประชาชนระมัดระวังกันด้วยคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรก็เรือเล็กนะคะบริเวณอ่าวไทยงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปก่อนค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจกันบ้างค่ะประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือบอกว่าการส่งออกปีหน้ายังเสี่ยงนะคะแนะทำตลาดในภูมิภาคลดต้นทุนส่วน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะจะสัมมนาทบทวนตัวเลขนายชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรทเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าสรทยังคงมองสถานการณ์การส่งออกในปีหน้าต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ท้าทายโดยเฉพาะปัจจัยที่เกิดจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่คลี่คลายซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงกับเศรษฐกิจโลกให้ก้าวข้ามสู่ภาวะถดถอยเร็วขึ้นซึ่งก็จะมีผลต่อการค้าของทุกประเทศค่ะรวมถึงประเทศไทยด้วยโดยแนวทางการลดผลกระทบตอนนี้มองว่าผู้ส่งออกอาจจำเป็นต้องมีการปรับแนวทางการทำตลาดใหม่ด้วยการพิจารณาประเทศคู่ค้าในภูมิภาคลดความเสี่ยงจากตลาดหลักที่ชะลอตัวเน้นการทำตลาดในอาเซียนการค้าผ่านชายแดนตลาดตะวันออกกลางหลังจากฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียและตลาดเอเชียใต้อย่างอินเดียที่ตอนนี้มีการเติบโตค่อนข้างสูงทางนี้ในวันที่ ยี่สิบ สี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะทางสรทจะมีการจัดสัมมนาออนไลน์ด้วยร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อประเมินผลกระทบและความเสี่ยงของการส่งออกในปีหน้าเพื่อที่จะพิจารณาตัวเลขการส่งออกให้ชัดเจนอีกครั้งหลังจากสรทประเมินก่อนหน้านี้ว่าการส่งออกปีนี้น่าจะขยายตัวได้ประมาณร้อยละสองถึงร้อยละห้าค่ะปิดท้ายกันที่เจ้าหน้าที่นำร่างน้องมาวินขึ้นจากน้ำได้แล้วนะคะเมื่อคืนนี้หลังจากตกเจ็ตสกีจมใต้เขื่อนศรีนครินทร์นานเกือบเดือนค่ะส่งศพชันสูตรนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจความคืบหน้าการนำร่างน้องมาวินขึ้นจากใต้เขื่อนศรีนครินทร์เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนายได้ร่วมประชุมวางแผนการนำร่างของน้องมาวินเนตรเดชาอายุสิบแปดปีค่ะที่พลัดตกเจ็ตสกีที่รุ่นพี่เป็นคนขับจมหายลงไปในทะเลสาบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมค่ะโดยที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังค้นหาทางผิวน้ำใต้ท้องน้ำและทางอากาศจนพบร่างของน้องมาวินที่ระดับความลึกประมาณเจ็ดสิบเมตรค่ะแต่ยังไม่สามารถนำร่างขึ้นมาได้ในทันทีเจ้าหน้าที่ต้องนำเจ็ตสกีรวมถึงเรือท้องแบนและโดรนค้นหาใต้น้ำจำนวนสองตัวออกไปยังจุดที่พบร่างของน้องมาวินเพื่อนำโดรนที่มีศักยภาพค้นหาใต้ท้องน้ำได้ประมาณสองร้อยเมตรโดยใช้เบ็ดเกี่ยวติดกับโดรนค่ะหวังจะเกี่ยวเสื้อของน้องมาวินที่สวมใส่ขึ้นมาได้โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกว่าสองร้อยคนค่ะวางแผนค้นหาแบ่งกันอีกครั้งโดยมีทั้งทีมโดรนทีมค้นหาทางอากาศทีมโดรนค้นหาใต้น้ำค้นหาระดับความลึก สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรและโซน่าสแกนหาวัตถุใต้น้ำรวมถึงทีมสกูบ้าค้นหาใต้น้ำระดับความลึก สามสิบ เมตรทีมเรือค้นหาตามผิวน้ำและเกาะต่างๆจนกระทั่งเรือสแกนเจอวัตถุต้องสงสัยค่ะจึงใช้โดรนตรวจสอบพบร่างคล้ายกับมนุษย์จมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณเจ็ดสิบเมตรซึ่งแม่ของน้องมาวินดูจอมอนิเตอร์ก็ยืนยันว่าเป็นน้องจริงๆค่ะจึงแบ่งกำลังค้นหากันอีกครั้งในระดับความลึกหกสิบเมตรและระดับสี่สิบห้าเมตรซึ่งพบร่างในแนวดิ่งที่ความลึกเจ็ดสิบสี่เมตรค่ะถือว่าอันตรายมากและล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะตอนเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีค่ะเจ้าหน้าที่สามารถนำร่างของน้องมาวินขึ้นมาจากใต้น้ำได้แล้วพบว่าร่างของน้องมาวินจมอยู่ที่ระดับความลึก เจ็ดสิบจุดห้า เมตรค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากพบร่างเจ้าหน้าที่ก็นำศพเข้าเต็นท์ที่จัดเตรียมไว้ในทันทีและนำไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News